แสงป้องกันแห่งจิตวิญญาณ เพื่อนของข้าฉินหนานทำไมเจ้าจะต้องโหดร้ายกับข้าเช่นนี้ด้วยล่ะ การโจมตีโดยตรงไม่สามารถทำอะไรได้เลย หรือว่าจะไม่สามารถทำลายได้นอกจากผู้ที่อยู่ขอบเขตเหนือฟ้า ฉินหนานรับนี่ไปซะ พวกเจ้าเข้ามาสิ เดี๋ยวเจ้าหญิงคนนี้จะสอนบทเรียนให้พวกเจ้าเอง ถ้าเกิดข้าจะไม่ผิดเจ้าก็คงจะเป็นเจ้าหญิงเมียวเมียวสินะ เพื่อนของข้าฉินหนานเจ้าช่างน่าประทับใจจริงๆ แน่นอนว่าแม้แต่เจ้าหญิงก็เต็มใจที่จะจำกัดการบ่มเพาะของนางมาร่วมมือกับเจ้าที่นี่เพื่อเข้าร่วมกันทดสอบพื้นที่ลึกลับของขอบเขตเหนือฟ้า ช่างเรื่องไร้สาระนั่นซะ เจ้าคิดว่าของแบบนี้มันจะมาขัดขวางข้าได้เหรอ สลายไปซะ เพลง นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน แน่นอนแล้วว่าข้าเดาถูกว่าจุดอ่อนของมันอยู่ด้านบน ท่านพี่เขาจะฆ่านางแล้ว ถ้าเกิดท่านไม่รีบช่วยนางข้าจะฆ่าตัวตายตรงนี้แหละ หืม ฟึบ เจียวเจ้อ สหายฉินหนานข้าถูกบังคับให้ช่วยนาง ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจข้านะ ขอบคุณท่านพี่เจียวเจ้อ เพื่อนของข้าฉินหนานข้าต้องขอบอกเลยว่าข้ารู้สึกประทับใจมาก แม้ว่าจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง เจ้าก็สามารถเอาชนะอัจฉริยะทั้งหมดที่อยู่ข้างกายของข้าได้ ข้ารู้สึกโล่งใจที่ไม่เคยประเมินความแข็งแกร่งของเจ้าเลย ดังนั้นข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่ข้าได้เตรียมเอาไว้สำหรับเจ้า ห้า คลื่นคลื่น ฟุ่ม นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมพื้นที่ถึงได้สั่นสะเทือนขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่ว่าเจียงปี้หลานกำลังทำลายตาประทับหรือ ไปดูกันเร็ว เจียงปี้หลานนี่มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนผู้บ่มเพาะทั้งหลายไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นตระหนกไปหรอกนะ ในสถานที่แห่งนี้เมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อนมีผู้บ่มเพาะที่ชื่อว่ามรณะแห่งภูตปีศาจที่ทำการหลบหนีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองเพราะได้ไล่ฆ่าลูกศิษย์ทั้งสองของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปมากมาย หลังจากที่เขาหลบหนีได้สำเร็จแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาจึงเลือกที่จะปิดผนึกตัวเองทำให้เขาจะต้องอยู่ในสภาพที่หลับไหลอยู่ในเกาะแห่งนี้ เหตุผลที่มรณะแห่งภูตปีศาจได้สร้างที่นี่ขึ้นมาก็เพื่อดึงดูดศิษย์ของทั้งสองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และผู้บ่มเพาะคนอื่นๆเพื่อแข่งขันกันที่นี่เพื่อแย่งชิงเม็ดยาสวรรค์สามบรรจบเพื่อทะลวงขั้นไปสู่ขอบเขตเหนือฟ้าและผลที่ตามมาก็คือผู้บ่มเพาะขอบเขตราชันที่ถูกฆ่าตายที่นี่จะถูกดูดกลืนโดยเกาะแห่งนี้เพื่อให้เลือดเนื้อแก่มรณะแห่งภูตปีศาจซึ่งจะทำให้เขาได้เกิดใหม่และฟื้นขึ้นมาได้ พวกเจ้าวางใจได้เลยตาประทับนี่ยังไม่ได้แตกสลายไปหรอกนะเพียงแต่ว่ามันอ่อนแรงเท่านั้นอย่างน้อยมันก็ยังไม่แตกสลายไปในปีนี้หรอกนะเหตุผลที่ข้าทำลายตาประทับส่วนใหญ่ไปเป็นเพราะว่าลมปราณปีศาจที่นี่มันมีประโยชน์กับข้ามาก ฉินหนานเจ้ารีบหนีไปซะ พวกเจ้ารีบจับเขาไว้เร็ว เจตนากระบี่ไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าหญิงเมียวเมียว เจ้าเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ จิตวิญญาณการต่อสู้คุงเผิง ก่อนหน้านี้ที่พวกเขาแสดงความอ่อนแอมาก็เพื่อทำให้เราติดกับดักเขาสินะ เจ้าเดรัจฉานปล่อยศิษย์พี่ฉินหนานนะ วงแหวนปีศาจสวรรค์ดูดซับลมปราณปีศาจเดี๋ยวนี้ แกนกลางทองคำอัครามังกรมีความลึกลับเหนือกว่าโลกมากนัก ท่ามกลางการสร้างสวรรค์ของสวรรค์และโลกเท่านั้นข้าจะยืนหยัดสู้เพื่อชัยชนะจนถึงที่สุด เหรอ เป็นแบบนี้ไม่ดีแน่ เจียงปี้หลานมาสะสางเรื่องระหว่างเรากันเถอะ ฉินหนานคู่ต่อสู้ของเจ้าก็คือพวกข้า มดปลวกอย่างพวกเจ้าสองคนไม่มีค่าพอที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะ จงตื่นซะ เจียงปี้หลานวันนี้เจ้าตายซะ ฮะ พี่ใหญ่ช่วยนางด้วย พวกเจ้าอย่ามายุ่ง อ้า อะไรกัน นี่มันคือแกนกลางอัครามังกรอย่างแท้จริง คำรามมังกรสวรรค์ เฮ้อแย่แล้วแบบนี้ พวกเจ้าตายซะ